เออ ครับผมสวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งยุค เมื่ออยู่กลางทงไฮทงนาเนาะครับเนาะของแท้ครับกลางทงไฮทงนาของแท้เลยครับนี่ เป็นงัวแม่เพิ่งแยกลูกมาเนาะครับเนาะแยกมาจากฝูงครับ นี่ครับแม่นี่แหละครับผม เพิ่งนำเขาขอกมาเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมักอยากได้งัวไทยกลางเขานะครับเนาะ ได้การครับเนี่ยบ่แม่นไทยน้อยเนาะครับเนาะกลายพันธุ์ขึ้นมาแล้วครับผมเป็นงัวไทยกลางแหละเนาะครับเนาะ เพิ่งได้ลูกแรก ลูกตัวที่สองก็รอผสมเนาะครับเนาะ นี่ครับแต่บ่แน่ครับผม อาจจะผสมมาเนาะครับเนาะเพราะว่างัวอยู่ฝูงมา กับบ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นสมมาหรือบ่สมเนาะครับเนาะมีงัวผูคุ้มฝูงนะครับผม เห็นหมูเขาคอกก็อยากเข้าแล้วครับโยด ยอละยอยอละยอ งัวเชื่องดีแล้วครับนะ บ่คือเพจคือเอ ที่หัวเจ้าย้อนลงไปคลิปหนึ่งนะครับเนาะ FC เพิ่นฝากให้ลงให้ครับก็เลยลงให้ จะแม่นี่ด้วยกันในด้านราคานะครับเด้อ เปิดไว้ 28,500 ครับผม 28,500 เนาะครับเนาะ
ก็ยังว่าเปิด
นี่แหละครับผมแม่นี่นะครับเด้อ ในราคาที่เปิดไว้ก็ 28,500 บาทเนาะครับเนาะ เปิดไว้เบาๆ ขายในราคาทุกมื้อนี้นะครับผม ยศพาเพิ่นเข้าคอกก็ได้ <laughs> อยากเข้าคอกนะครับเนาะ เบิ้งบาทเพิ่นยางน้ำครับผม ในด้านขาทกขาถอนกันบ่ได้ยากนะครับเนาะงัวพิกัดนี่ใส่นี่ก็รับประกันคือเก่านะครับ หางมกหางดอกก็รับประกันคือเก่านะครับเนาะไปเลยปล่อยเพิ่นไปเลยพอดีได้เบิ่งพร้อม เวลาเพิ่นย่างนั่นแหละครับ บ่ย่างแล้วบัดครับเลียนแล้วบัดครับ
ตุยตุย
อยากเข้าคอกน้ำมูแล้ว ยังบ่อยู่ใจมาเบิ่ง แล่นมาฮอดคอกอีกเทื่อนึงนะครับเนาะนี่ครับแม่นี่แหละครับ 28,500 แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมักอยากได้ก็โทร มานะครับเนาะส่งให้ฟรีคือเก่านะครับค่าทุกค่าถอน หางหมกหางดอกเขาจะยอมรับประกันให้เลยนะครับเนาะ